จะใช้แบตเตอรี่รถไม่ได้ เราต้องมาใช้แบตเตอรี่เสริมหรือว่าแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่วันนี้การชาร์จนะชาร์จ current เราก็มีชาร์จจากไดชาร์จรถยนต์ชาร์จจากไฟฟ้า มันอยู่ในนี้มองไม่เห็นนะในชาร์จก็คือเสียบไฟฟ้าบ้านนะก็สามารถชาร์จได้ เราสามารถเปิดคืนละสิบชั่วโมงในตอนกลางคืนได้สามคืน วันนี้เราจะมาติดแอร์หลังคา แอร์หลังคาคือแอร์ overhead บนเนี้ยในรถ CRV gen เนี้ยน่าจะเป็น gen สี่แอร์หลังคาวันนี้ที่เราจะติดตั้งก็จะเป็นตัว ยี่ห้อของ Haier เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนก่อนที่เราจะมาดูว่าวิธีการติดตั้งนั้น ทำแบบไหน เพราะว่ารุ่นนี้เราไม่เคยติดตั้งเลยว่าติดตั้งได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะล้น body หลังคาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู แกะเลย แอร์หลังคารุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ จะเป็นรุ่นเขาเรียก Smart Home ก็จะเป็นรุ่น ห้าจุดสอง ของ Haier ในรุ่นนี้เราสามารถเปิดปิดจาก โทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด ความกว้างคูณยาว แล้วก็ไปวัดที่หลังคาว่าติดตั้งได้หรือเปล่า ลองวัดดูเลยนี่ ก็คืออยู่ที่ จริงๆแล้วสเปคเขาเก้าสิบเซน ครับเนี่ย เราวัดได้ แปดสิบห้าเซนความกว้างครับเราเพื่อที่เราจะมาวัดบนหลังคาว่า เขาติดตั้งได้หรือเปล่า ปกติแล้วเราเคยติดแต่รถตู้ แต่วันนี้ลูกค้าต้องการอยากจะติดตั้ง ที่มันเป็นแอร์หลังคาในรถ CRV ดูละวัดละก็เขาจะอยู่ประมาณนี้ สรุปแล้วก็ สามารถติดตั้งได้ เดี๋ยวเราไปรื้อภายในเพื่อหาตำแหน่งของคาน คือเราต้องติดตรงตรงที่เป็นคานของรถนะครับ เราไม่ได้ไปเจาะตรงไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดู ด้านใน ว่าตำแหน่งคานที่เราจะเจาะตรงไหน เรามาเริ่มกันเลย เยอะไม่เป็นไร แล้วก็เอานี้ออก ถ้าการติดตั้งแอร์หลังคาเนี่ยเราต้องถอดเพื่อ จะหาดูคานมันตรงนี้เพราะว่าเวลาแอร์หลังคาเวลาเราติดเราต้องเจาะให้ตรงกับคานตรงนี้ ตำแหน่งจากตรงนี้ตรงนี้เราใช้สามสิบเจ็ดเราจะเจาะสี่สิบเซน ก็คือจากคานนี้มาหาคานนี้แล้วตรงนี้กว้างห้าสิบเซนตำแหน่งที่เราจะได้ก็คือจากตรงนี้มาตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันเลย ครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วสำหรับแอร์หลังคาที่เราติดตั้งในรถ CRV คันแรกของเราเพราะเราไม่เคยติดหรอกในรถ CRV แบบเนี้ยว่าเราเอาไปติดบนหลังคาหลังคาเขามันเล็ก แต่คันนี้ ลูกค้าเขาอยาก ลองติดตั้งแบบนี้เพราะว่าเขาชอบคิดว่าแอร์หลังคานะเย็นดีก็เราลองมาติดตั้งสรุปแล้วติดตั้งก็พอดูได้เดี๋ยวเรามาพาไปดูใกล้ๆหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยมาดูเลยในในรถ CRV เนี่ยหลังคาเนี่ยเขาจะลาดลงข้างหลังแบบนี้เวลาเราติดแล้วเขาจะดูทรงแบบเอียงๆแบบนี้เนาะ บางท่านก็อาจจะดูว่าสวยหรือเปล่าบางท่านก็อาจว่าจะไม่สวย แต่แต่ผมว่าก็โอเคแปลกดีนะครับนี่ในในรุ่นเนี้ยเป็นเป็น ยี่ห้อนะไฮเออร์ เป็นรุ่น ห้าจุดสอง ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าจุดสอง เดี๋ยวพามาดูด้านใน ด้านในก็คือด้านด้านที่ที่โผล่มาข้างในตัวช่องแอร์ลองเข้าไปดูตรงนี้ นี่นี่เลยก็แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นที่เก็บงานอย่างเงี้ยแล้วก็เจาะลงมา ก็ดูสวยงามดีไม่เกะกะข้างในนะครับข้างนอกอาจจะโผล่มาเยอะนิดนึงแต่ข้างในก็ เรียบดี เดี๋ยวเราพามาดูแบตเตอรี่ก่อน หลังจากที่เราติดตั้งแอร์แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยตัว ตำแหน่งเนี่ยก็สำคัญก็คือแบตเตอรี่เพราะเราจะใช้แบตเตอรี่รถไม่ได้เราต้องมาใช้แบตเตอรี่เสริมหรือว่าแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่วันนี้เราใช้แบตเตอรี่ขนาด สองร้อยแปดสิบ แอมป์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์การชาร์จนะครับชาร์จ current เราก็มีชาร์จจากไดชาร์จรถยนต์แล้วก็ชาร์จจากไฟฟ้ามันอยู่ในนี้มองไม่เห็นนะในชาร์จก็คือเสียบไฟฟ้าบ้านก็สามารถชาร์จได้ ในในชุดเนี้ยกับแอร์รุ่นเนี้ย เราสามารถเปิด คืนละสิบชั่วโมงในตอนกลางคืนนะครับเปิดได้สามคืนในตอนกลางคืน ในแอร์รุ่นนี้เขาไม่ค่อยกินไฟครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ในการติดตั้งแอร์หลังคา ครับสำหรับผมนะครับสวง DIY ก็ต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยเดี๋ยวเอาไว้เจอรถ คันไหนที่ติดตั้ง แปลกๆหรือว่าใหม่ๆเดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตครับลาไปก่อนเลยสวัสดีครับ